สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เพื่อนๆชาว YouTube อ่ะ คลิปนี้พามาดูเจ้า Hyundai สู้แข็งครับ เจอของแข็งแล้วครับวันนี้ ทั้งวันเลยครับ มีแต่พลานหิน มันจะหมดแล้ว สู้เอาให้หมดครับ เพื่อที่เขาจะได้ทำนา ได้ถึงสี่สิบเที่ยวหรือเปล่าวันนี้นี่ นี่แหละขูดอยู่อย่างนี้แหละทั้งวัน นี่มันเริ่มมันเริ่มผุแล้วครับ เริ่มเป็นหินผุแล้ว มันเริ่มตักเข้าบ้างแล้ว นี่นี่แถว ผมอยู่นี่ แถวนี้นี่ ขูดไม่แตกเลยนะครับ นะ พาท่านผู้ชมมา ดูรถเล็ก สู้แข็งกันบ้าง อ่ะขอบคุณไปยังพี่ตั้มนะครับที่มาช่วย พอได้พักผ่อน โอ้ดู สั่นไปทั้งตัวเลย หินนี่ ฝังไปเกินครึ่งแล้วนะครับ ขุดลึกๆแล้วก็ฝัง ที่กองอยู่นี้ ว่าจะไม่ฝังครับ ว่าจะ ว่าจะไม่กบ ว่าจะเอาวางไว้ ขอบสระฝั่งข้างโน้นเป็นสระนะครับ ถ้าขุดหลุมกบนี่มัน ช้าครับ แต่ว่าผมก็ตักดินขึ้นรถไปด้วย แล้วดินมันเปียกทีนี้ ลูกรังข้างล่างมันมัน น้ำมันออกครับ ไม่เจอพลานก็เจอก้อนแล้วครับ เอายาก นี่ ยกล้อเลย ถ้าเป็นฟันเดิมนี่ ไม่ได้กินครับ แต่ว่าเป็นฟันปีศาจฟันปีศาจก็จะหมดแล้วแหละ ไม่แหลมแล้ว ตอนซื้อมาที่แรกนี่แหลม นี่คู่หมดแล้วครับ พอขุดเอาลึกๆนี่ไม่มีดินมากบนะครับทีนี้ ลูกรังมันอยู่สูงอ่ะดูชั้นลูกลูกรังแดงๆนะครับดินสีขาว ดินไม่เยอะ แล้วทีนี้ มาตัก ตักดินกบตักดินกบอยู่นั่นไม่ได้ขึ้นรถดำสักทีครับ ว่าพี่ตั้มเขาน่าจะมีแผนเอาหินลงนะครับ หินก่อน ขุดลึก ขุดลงไปอีกประมาณสัก ไม่ถึงเมตรนะครับ น้ำออก ก็กลายเป็นหินเปียกดินเปียกไป ยากแค่ไหนก็ต้องเอาแล้วครับ ว่าดินหายากมาก ที่โฉนดมีน้อยครับ ทีแรกมาสวยครับ วันแรกผมมาขุดได้แปดสิบเที่ยว มาได้อย่างดีตักง่าย ไม่มีหิน อุ้มเอาอุ้มเอา สิบสี่สิบห้าตักเต็ม สิบสี่สิบห้าตักเต็ม นี่เกือบยี่สิบตักครับ มันอุ้มไม่ได้ครับ แต่มันก็อุ้มได้เป็นบางอุ้มอย่างนี้แหละ มา ให้ชมใกล้ๆกันบ้าง ถ้าเราไม่ขุดลงลึก เราดินใส่น้อยอย่างนี้มันเวลาเขามาไถนามันไถโดนนะครับ ไถถึงนะ ไถไม่เข้าทีนี้ทำนายาก ก็เลยต้อง ขูดลงให้เขาลึกๆแล้วก็ เอาดินหน้าดินมากลบให้เขานะครับ เพื่อที่จะให้เขาทำนาได้ ถ้าเราจะลอกไปแบบใกล้เคียงใกล้เคียงแล้วก็ โยนดินทิ้ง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 บางๆไป มันก็ทำได้ครับตรงที่มีหินนะ แต่ดินมันน้อยครับเราก็ต้องเห็นใจเขาด้วยเราออกไปแล้วเขาไม่มีสิทธิ์ได้คืนมาเลยนะดินนี่ แต่เผลอเรามาลอกปีนี้ปีหน้าเขาได้ซื้อมาถมนะครับ เพราะมันทำนาไม่ได้ เราก็ต้องเห็นใจเขาครับ เขาให้ดินเราแล้ว ก็ต้องทำให้ดีที่สุดแหละ ช้าหน่อยก็ ทนเอาครับ อนาคตยิ่งจะ ยากกว่านี้อีกครับงาน รถเยอะดินน้อยลง การแข่งขันทุกวันนี้มันก็ มากแล้วครับการแข่งขัน รุ่นเก่าๆเขา ก็พออยู่ได้เพราะว่ารถเขาไม่มีงวดเนาะ เขามีแล้ว ทำได้ทำน้อยทำมากเขาก็อยู่ได้นะ เรารุ่นใหม่ๆจะมาใช้งวด ห้าหกหมื่นนี่มันไม่ธรรมดาเลยนะครับ แล้ว เขานะ เขาแก่สนามแล้ว นายหน้าเขาก็รู้จากทั่วสารทิศ เขารู้รายรับรายจ่ายรู้ ทุกอย่างก่อนเรา ใครคิดจะเล่นใหม่ คิดจะลงมือเล่นทางนี้ก็พิจารณาดูดีๆนะครับ อย่าให้พลาด เงินเราหามาเก็บสะสมมาไม่ใช่น้อยๆปี อย่าให้มันมาล่มจมกับ ความชอบ แต่ว่าเออถ้าแถวบ้านไม่ค่อยมีรถไม่มีรถ แล้วก็รู้จักคนเยอะหน่อยกว้างขวางหน่อยก็ อยากจะลองเล่นเล็กๆอย่างนี้ก็โอเคเลยครับ มีทุนหน่อย แต่ว่า ไปกู้มาไม่แนะนำนะครับ ไปกู้มาไปดาวมาเนี่ยไม่แนะนำเท่าไหร่ครับ ถ้าไม่มีงานอยู่ในมือ รุ่นเก่าๆเขาเขามี เขามีงานสำรองอยู่แล้วครับ เขาเก่งเรื่องหางานนั่นแหละง่ายๆ เขารู้จักคนเยอะ นายหน้าเขาก็เก่งอย่างนี้เขาถึงมั่นใจ ไปดาวรถ แล้วบางเจ้าเขาก็มีคันหนึ่งอยู่แล้วแล้วไปซื้ออีกคันหนึ่งมาสองคันเลี้ยงคันหนึ่ง เขาไหวนะครับ แต่เราถ้าคันเดียวนะถ้างานเยอะจริงมันก็ไหวอยู่ ต้องประเด็นก็คือเป็นงานแล้วไม่พอ ต้องเก่งหางานด้วยนะครับ ถึงจะอยู่รอด นี่ขุดสระนี่ก็เอาสวยไว้ก่อนนะ ทุกวันนี้แข่งขันแล้วเพราะว่ามันมีโซเชียล ทำขี้เหร่ขี้เหร่เขาไม่อยากเอาครับ นี่ยิ่งเป็นขุดสระปูผ้าเขาระบุเลยนะว่าต้องใส่ปีก ใส่ใบมีดคางมุงกีครับ คันฮิตาชิไปขุดอยู่สองวันแล้ว นี่วันที่สามครับวันนี้ แต่ว่าดีเรามีปีกครับ เรามีใบมีดคางมุงกี ไม่งั้นนะไม่ได้กินของเขาแน่ เดี๋ยวไปวางท่อแป๊บอีก เรามีบุ้งกีเล็กครับ สำหรับเจ้าตัวเล็กเรา ว่าไปขุดอยู่นั้นหลายๆเจ้าเขาไม่ติดปีกไปแล้วก็ขุดไม่ค่อยตรงไม่ค่อยเรียบ มันปูผ้ายากครับ ปูปูผ้ายาง แล้ว <coughs> เขาก็เลย เห็นเราขุดลูกแรกแล้วก็ทีนี้ก็ได้ลูกต่อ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 กันเลยครับ พอตัดต้นยางออกเขาก็โทรมาอย่างเดียวเลยครับ เอาผลงานด้วยครับ แล้วก็ต้องต้องรู้จักคนด้วยแหละ รู้จักพูด รู้จักคุยเอางานด้วยครับ หลายอย่างหลายปัจจัยใส่ดินไปข้างเดียวก็อย่าต่ำ ถ้ายืนข้างก็มองไม่ค่อยเห็นอย่างนี้นะครับ ผมก็ใส่ไปข้างเดียวเหมือนกันนะอ่ะ คลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ